เอาการสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮากับสิมาต่อกันที่ลาวเนาะนะครับเพราะว่าลาวของเฮาในงวดที่ผ่านมานะโอ้โหผิดพลาดอย่างเทคนิคอีกแล้วนะครับเนาะ ก็คือเฮาไปใส่สูตรใหม่นะครับเนาะ <laughs> ไปใส่สูตรใหม่พะนะนะครับในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมเฮาไปที่เลข890เนาะ890ก็คือตัวมาทุกงวดเฮาก็เลี้ยวมาหลุดนะครับเนาะนะครับพอเราหลุดแล้วมันไม่มาเลยนะครับไม่มาสักตัวเลย890นะครับ แล้ววันที่นี้นะครับในก่อนในคลิปแรกนะครับเนาะนะครับผมอันที่สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่แรกก็คือสูตรเก่าเฮานะครับที่เฮาจับให้เพื่อนนะครับเนาะเฮาก็จับไปเพียง step เดียวเท่านั้นนะครับจับไปเพียง step เดียวก็คือ เอาแต้มนะครับเนาะแล้วก็เลขเด่น นะครับเอามาจับใส่กันนะครับได้เลขออกมาเป็น18คู่นะครับ18คู่นะครับ18คู่เฮาจับเฉพาะแต่หลักหน่วยเท่านั้นตัวนี้นะครับนะครับจับแต่หลักหน่วยอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ได้จับเลย นะครับแต่ถ้าเอาอย่างอื่นมาจับนั่นมันก็สิลดลงไปจาก18คู่นี่หลายเติบอยู่นะครับเพราะว่าเลขมันเด่นไปที่568นะครับนี่นะครับที่เลขเด่นที่เฮาให้เพื่อนๆเบิ่งก็คือตัวนี้นะครับนี่นะครับนี่ก็คือเลขตัวที่มันเด่นนะครับ568ที่3ตัวนี้ครับมันก็มา5นะครับ ถ้าเอามาจับใส่กับตัวนี้ถ้า568นะครับ568ถ้าเป็นตัวเด่น นะครับก็จะลดลงไปเยอะนะครับ568นะครับ ที่ลดลงไปหลายคู่อยู่นะครับเนาะก็จะลดต้นทุนลงไปนะครับ เอานะครับสำหรับในงวดนี้เฮาสิมาเบิ่งอันนี้นะครับเนาะ เราจะมาที่ยืนไปที่สูตรเดิมเลยนะครับเฮาใส่สูตรเดิมนี้เลยนะครับมันมีอยู่2อย่างให้เพื่อนๆเลือก มีอยู่2อย่างนะครับก็คือแต้ม อันนี้ก็คือสูตรแต้มนะครับนี่คือสูตรแต้มนะครับเนาะนี่คือสูตรแต้มนะครับ แล้ววันที่นี่สูตรแต้มนี้ก็เดินดีนะครับก็เดินดีนะครับในช่วงหลังเนี่ยเข้ามา2งวดติดกันแล้วนะครับนี่นะครับตัวนี้เข้ามา2งวดติดกันแล้วนะครับนี่คือสูตรแต้มก็มาที่ล่าสุดมาที่คู่หาเงินหาหนึ่งนะครับแล้วอันที่2นะครับ อย่างที่2ก็คือ เอาเลขเด่นตัวนี้มารูด เพราะว่าเลขเด่นตัวนี้มันมาทุกงวดนะครับสูตรที่6มาทุกงวด เลขตัวนี้เป็นเลขสูตรพระเอกนี่ครับเนาะเอาง่ายๆเอาสูตรพระเอกนะครับพระเอกของเรามาทุกงวด สูตรพระเอกนี่มาทุกงวดนะครับ10งวดหลุด1ครั้ง15งวดหลุด1ครั้ง30งวดหลุด1ครั้งนี่ก็คือตัวนี้นะครับเนาะถ้ามันหลุดแล้วมันก็จะเดินไปประมาณ10งวดแล้วก็หลุดแล้วก็15หรือ20 30มันเคยเดินมาถึง32งวดแล้วก็หลุด16งวดแล้วก็หลุด10งวดแล้วก็หลุดประมาณนี้มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในสูตรนี้นะครับเพิ่งจะหลุดไป2งวดล่าสุดเบื้องหลุดเราก็เดินมา2งวดนะครับ เราก็นะครับ ตามปกติแล้วมันต้องไม่ต่ำกว่า10งวดมันถึงจะหลุด นะครับหรือมากกว่านั้น นะครับหรือเดินไปถึง20งวด30งวด32งวดมันเคยเดินยาวที่สุดคือ32งวดแล้วก็หลุดแล้วก็เดินต่อ นะครับแล้ววันที่นี้เอาตัวนี้มาหลุดแต่ถ้าเอาตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้ง4ตัวนี้มาหลุดเนี่ยไม่ไหวเพราะว่ามันเยอะเพราะว่าเลขตัวหนึ่งจะได้เลข20คู่20 40 60 80ไม่ไหวเฮาก็เลยนะครับทำสูตรใหม่ขึ้นมาเพื่อที่เอามาจับเลขตัวนี้ นะครับสูตรใหม่ที่เฮาจับขึ้นมาเฮาเอามาจับเลขตัวนี้ก็คือ เป็นเลข เด่น ที่เฮาเสียวมาจับนะครับเสียวมาจับในเลข4ตัวนี้ ก็คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับคือตัวนี้นี่ก็คือสูตรที่6อันนี้เป็นสูตรใหม่ที่เฮามาเทียบนะครับสูตรใหม่ตัวนี้นะครับเฮาเอามาเทียบ ถ้าเอามาเทียบเราชนแล้วมันจะมานะครับชนแล้วจะมานี่คืออันที่2นะครับ มันจะชนมากี่ตัวนี่เลขตัวนี้เป็นเลข6ตัวตัวนี้เป็นเลข4ตัวเอามาเทียบชนกันแล้วนะครับตัวที่ชนมันจะมานะครับแต่ในงวดนี้ชน2ตัว7 8 7มาชน5กับ6นะครับมา6มา5มา2ตัว นะครับอันนี้ชน8ตัวเดียว8มาเลยนะครับออก48นะครับแล้วก็งวดนี้เขาชนมา3ตัว นะครับ1 2 4 1กับ2มานะครับชน5 6 8 8มาชน6 8 0 6มานะครับงวดนี้นะครับตัวชน7ตัวเดียวไม่มามาตัวไม่ชนนะครับแล้วก็มีหน่อยนะครับที่มันชนแล้วมาแล้วก็ส่วนมากก็จะชนแล้วมา1 2 4 6นะครับ4มานะครับอันนี้2กับ7 2ตัว2มานะครับอันนี้0 1 3 1มา6 8 0 0มา6 8 0 0มา8 9 1 8 9มานะครับเนาะมา9 9มา2ตัวเลย8ก็มานะครับเนาะ นะครับแล้วอันนี้802ตัวที่ชนมานะครับ อันนี้2มานะครับงวดนี้3 4 6ตัวชนไม่มางวดล่าสุดนี่5 6 8นะครับชนมา3ตัว5มางวดนี้ชน3กับ5งวดนี้3กับ5นะครับตัวที่เด่นนะครับก็คือสูตรที่6แล้วก็สูตรใหม่เอามาเทียบเป็นตัวเด่นนะครับเนาะนะครับนี่คือ อย่างที่2นะครับแต่ว่านะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆนะครับเฮากาสีมาจับอันนี้ให้เพื่อนๆก่อนเนาะก็คือ เอาไปที่สเต็ปแต้มก่อนนะครับ ไปที่สูตรแต้มก่อนนะครับเนาะไปที่สูตรแต้มนะครับเฮาสิไปที่สูตรแต้มนะครับสูตรแต้มนะครับเราจะใช้นะครับสูตรแต้มนะครับเนาะ ก็คือไปที่แต้มสูตรที่1และ2นะครับเนาะแต้มสูตรที่1และ2นะครับจะได้กี่ตัวในงวดนี้ในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับแต้มไม่ได้หลายเขาเลยเอาแต้มสูตรที่3มาจับนะครับ ก็จะเข้าไปที่แต้ม5นะในเข้าไปที่แต้ม5ดิในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะ นี่นะครับนี่คือแต้มชน3สูตรได้เลข4ตัวคือ2 5 6 8ก็เข้าไปที่แต้ม5ไอ้เข้าไปที่แต้ม6นะครับออกไปที่คู่บนนะครับเนาะ คู่บนก็คือ51นะครับ ไอ้คู่ล่างแม่เว้ยโอ้ยจากบนจากล่าง1 7 7 5 1เข้าคู่ล่างเนาะนะครับแต้ม6ไปที่51ไปที่แต้ม6นะครับเข้าคู่ล่างเนาะนะครับเอาในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเสียเบิ่งแต้มนะครับ2สูตรนี้ก่อนนะครับคือสูตรหลัก2สูตรนี้นะครับ1และ2นะครับนี่คือสูตรที่1นะครับแต้มในสูตรที่1นะครับแต้มในสูตรที่1นี่สิมีเลขอยู่ทั้งหมด7ตัวนะครับ จะมีเลขอยู่ทั้งหมด7ตัวนะครับก็คือในแต้มสูตรที่1นะครับนะครับการเดินของตัวเลขก็จะเข้าบนล่างแบบนี้นะครับเข้าบนล่าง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 แบบนี้นะครับ เข้าบนล่างในงวดล่าสุดนี้มาล่างนะครับมาล่าง นะครับบนล่างบนล่างบนล่างแล้วก็มาล่างงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ5 6 7 9 0 2 3 4 5 6 7 9 0 2 3 4นะครับ นี่ก็คือสูตรที่1นะครับต่อไปสูตรที่2นะครับเนาะสูตรที่2ในแต้มรวม นะครับผมในสูตรที่2นี่ก็สูตรที่2ก็เดินดีมากเลยนะครับเนาะในสูตรที่2นะครับก็คือตัวนี้นะครับ เป็นเลขตัวนี้นะครับเนาะถึง8ตัวเลยนะครับตัวนี้8ตัวนะครับเนาะนะครับ เนาะก็จะเข้าบนล่างแบบนี้นะครับเนาะเข้าบนล่างนะครับบนล่างบนล่างนะครับก็จะเข้าแบบนี้ในสูตรที่2จะเดินแบบนี้ก็คือเข้าบนล่างแบบนี้นะครับ เข้าบนล่างแบบนี้นะครับเนาะนะครับ สำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับไปที่5และ4นะครับ7 7เข้าแต้ม4 5 1เข้าแต้ม5ไอ้เข้าแต้ม6ไหม5 1เข้าแต้ม6เนี่ยแต้มก็บ่ถือ เข้าแต้ม6นะครับเข้าแต้ม6นะครับ5 1เข้าแต้ม6นะครับในงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่บนล่างสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลมาแล้วได้ไปที่0 1 2 3 4 5 7 9นะครับเดี๋ยวห่อสีมาเบิ่งก่อนนะครับตัวชนเนาะถ้าเกิน6ตัวเราจะเอาสูตรที่3มาเทียบถ้าไม่เกิน6ตัวเราจะเอาเลยนะครับเนาะเอาเทียบเบิ่งตัวที่ชนนะครับเกิน6ตัวไหมนะครับเนาะมี5นะครับมี5มี5นะครับ มี6 6ไม่มีมี7มี7นะครับมี9นะครับมี9นะครับแล้วก็มี0มี2แล้วก็มี3แล้วก็มี4เพราะฉะนั้นนะครับตัวเลขก็จะชนกันไปถึง7ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7ถ้าชน7ตัวเราจะไปดูสูตรที่3นะครับ ไปดูสูตรที่3นะครับสูตรที่3นะครับเป็นสูตรที่เดินดีขึ้นกันนะครับเนาะในสูตรนี้นะครับในสูตรที่3นะครับก็จะเข้าบนล่างแบบนี้นี่คือแต้มรวมสูตรที่3นะครับก็จะเข้าบนล่าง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 นะครับเดินมาแบบนี้เนาะในสูตรที่3นะครับนี่คือแต้มรวมนะครับ แล้วก็เดินมานะครับเนาะ อันนี้ก็จะเข้าล่าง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 มานะครับเนาะนะครับแล้วก็ เดินต่อมาอีกนะครับเนาะนะครับเดินต่อมาก็จะเข้าบนล่างเข้าล่างเข้าบนล่างนะครับในงวดนี้ก็จะมีสะดุดนะครับมีสะดุด ตัวนี้มีสะดุด1งวดแล้วก็จะเข้าบนล่างบนล่างนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ก็เข้าบนล่างนะครับแต้ม4นะครับ7 7เข้าแต้ม4 5 1เข้าแต้ม6นะครับก็จะเข้าบนล่างนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่0 1 2 3 4 5 8 0 1 2 3 4 5 8นะครับ เนาะ0 1 2 3 4 5 8นะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนะครับตัวที่ชนนะครับได้กี่ตัวนะครับเนาะนะครับไปที่0นะครับ0นะครับ สูตรนี้สูตรนี้7ตัวนะครับเนาะ7ตัวนะครับ สูตรนี้8ตัวทั้ง2สูตรนะครับ สูตรที่1นี่สูตรที่1นี่มัน8ตัวป่ะ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8อ๋อ8ตัวนะครับโอ้ยนับเลขก็บอกครบ8ตัวนะครับสูตรที่1 8ตัวสูตรที่2 8ตัวสูตรที่3 7ตัวเนาะเอาสูตรที่3เป็นหลักนะครับก็จะไปที่เอา0นะครับไปที่ตัวที่1ก็คือ0นะครับ0เนาะ1มีไหม1 1อันนี้ไม่มี1 2มี2นะครับมี2มี2เนาะ มี2มี3มี3แล้วก็มี4 นะครับแล้วก็มี5นะครับ แล้วก็มี5นะครับ8ไม่มีนะครับ1ไม่มี8ไม่มีก็ฉะนั้นก็จะได้ไปที่1 2 3 4 5ได้5ตัวได้ซ้ำงวดที่ผ่านมาเลยนะครับเนาะก็จะได้ไปที่0 2 3 4แล้วก็5 5ตัวนะครับเอาจับเลยนะครับเนาะ นะครับเนาะเฮากระสีดว่าเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับก็คือไปที่50คู่นะครับเพราะว่ามันเป็น5แต้มเลย5ตัว50คู่นะครับถ้า50คู่นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับเราก็จะนะครับเนาะไปดูที่ พระเอกของเรานะครับพระเอกของเรามาเลยนะครับเนาะพระเอกมาเลยนะครับพระเอกของเรานะครับในงวดนี้นะครับเนาะได้ออกมาเป็นที่ตัวใดนะครับสำหรับพระเอกของเราเนาะนะครับหลังจากหลุดไป1งวดนะครับเนาะพระเอกของเราหลุด1งวด นะครับ หลังจากหลุดไป1งวด นะครับหลุด1งวดนะครับก็คือหลุดงวด20เนาะนะครับหลังจากหลุด1งวดก็เดินมานะครับงวดที่1นะครับเอาก็ถือว่างวดที่1นะครับงวดนี้นะครับเนาะงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้าไปที่เลข5งวดนี้ได้0135 0135นะครับในพระเอกของเรานะครับ0135นะครับ นะครับพระเอกของเราไปที่0 1 3 5นะครับเดี๋ยวห้องสิไป วงเลยนะครับเนาะตัวใดที่มี0135นะครับ0135นะครับไปที่00นะครับไปที่00 00ก็จะมี0นะครับมี0เนาะ00มี0นะครับมี0นะครับ00มี0นะครับ19นะครับมี1นะครับ28ไม่มี37มี3นะครับ46ไม่มี55มี5นะครับ64ไม่มี73มี3 82ไม่มี91มี1นะครับก็จะได้มาเป็นแบบนี้เนาะนะครับต่อไป แต้ม2นะครับ02มี2นะครับแล้วก็11มี1 20มี20มี0 39มี3 48ไม่มี48ไม่มี57มี5 66ไม่มี75มี5 84ไม่มี93มี3ต่อไปแต้ม3 03มี0 12มี1 21ก็มี1 30มี0 49ไม่มี58มี5 67ไม่มี76ไม่มี85มี5 94ไม่มี04มี0 13มี1 22ไม่มี31มี1 40มี0 59 มี 5 68 ไม่มี 77 ไม่มี 86 ไม่มี 95 มี 5 ต่อไปนะครับ 05 มี 0 มี 5 14 มี 1 23 มี 3 32 ก็มี 3 41 มี 1 50 มี 0 69 ไม่มี 78 ไม่มี 87 ไม่มี 96 ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะได้ไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะไปจักคู่นะครับเนาะเอาสินับไปนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 คู่นะครับเพราะว่ามัน50แต้ม50คู่นะครับได้31เนาะนะครับได้ไปที่31อ่ะเดี๋ยวเราแยกออกมาก่อนนะครับเนาะแยกออกมาก่อน นะครับเนาะจับออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะ นะครับในคู่ชุดนี้นะครับเนาะในคู่ชุดนี้ถึง31คู่เลยนะครับเนาะ31คู่นะครับในสเต็ปนี้นะครับ31คู่ นะครับ เนาะแล้วต่อไปนะครับต่อไปนะครับเนาะเฮาสิไปที่ หลักหน่วยนะครับเราจะไปที่หลักหน่วยเฮาเอาตัวที่มันเดินดีก่อนนะครับตัวที่เดินดีตัวที่มันนะครับค่อนข้างที่สิเดินดีในแต่ละงวดนี่เฮาก็ใส่มาหลายงวดจังหลักหน่วยนี่ก็ไม่พลาดเลยนะครับสำหรับหลักหน่วยเนาะนะครับนี่นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับในหลักหน่วยตัวนี้เดินดีมากนะครับเพื่อนๆว่าเอาหลักหน่วยจับวินกันรวดไปสั่นว่า <laughs> มันก็42คู่นะครับ42คู่จับวินกันตัวนี้42คู่นะครับจับวินกันได้42คู่นะครับในงวดนี้เนาะนะครับ ถ้าแม่นเฮาวินกันนะครับได้42คู่ก็ไม่ถึง50คู่นะครับไม่ถึง50คู่ นะครับแต่ว่าถ้าเฮาเอาเลขเด่นมาจับอีกก็จะลดลงไปนะครับเนาะหาเฮาหลักหน่วยไปจับนะครับหลักหน่วยในวันนี้ได้5 6 7 8 9 0 1 5 6 7 8 9 0 1นะครับ หลักหน่วยนะครับ5 6 7 8 9 0 1นี่คือหลักหน่วยนะครับเนาะเราจะวงสีแดงนะครับตัวที่มี5 6 7 8 9 0 1ไปที่00นะครับมี0นะครับ00มี0ในหลักหน่วยนะครับเนาะ19มี9 37ก็มี7 55มี5 73ไม่มี3นะครับ91มี1 02ไม่มี2 11มี1 20มี0 39มี9 57มี7 75ก็มี5 93ไม่มี3 03ไม่มี3 12ไม่มี2 21มี1 30มี0 58มี8 85ก็มี5 04ไม่มี4 13ไม่มี3 31มี1 40มี มี 0 59 ก็มี 9 95 มี 5 05 มี 5 นะครับ 14 ไม่มี 4 23 ไม่มี 3 32 ไม่มี 2 41 มี 1 แล้วก็ 50 ก็มี 0 นะครับเฮาสิได้ออกมาทีนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 คู่นะครับ ในสเต็ปนี้นะครับเนาะ21 คู่นะครับ 21 คู่นะครับ สเต็ปนี้ 21 คู่ นะครับ 21 คู่นะครับ แล้วบานที่นี่นะครับใน 21 คู่นี้ นะครับเนาะเฮาก็สิได้ออกมาเป็นที่ตัวนี้นะครับก็คือ 21 คู่นะครับ 21 คู่นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 คู่นะครับ21 คู่นะครับเดี๋ยวเราจังคอยมาจับคู่เด่นให้เพื่อนนะครับเนาะมาจับตัวเด่นนะครับมาจับคู่เด่นจับตัวเด่นนะโดยสูตรที่ 1 2 3 4 นะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ นี่นะครับเนาะอย่างในงวดที่ผ่านมานะครับ ตัวสี่เหลี่ยมนี้นะครับในตรงกลางเนี่ยตรงกลางกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก็มา 5 นะครับเนาะมา 5 นี่นะครับ 5 ออก 51 เลยนะครับเนาะ4 5 7 8 ออก 51 เอาในงวดนี้เขาจะมาจับตัวเด่นเนาะ นะครับในคลิปต่อไปเขาจะมาจับตัวเด่นนะครับสำหรับใน คลิปนี้นะครับเนาะครับเขาจับออกมาที่สเต็ปนะครับไปจบที่ 21 คู่นะครับเนาะนะครับไปที่ 21 คู่เดี๋ยวเขาจะค่อยจับคู่เด่นอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะมาคำจากหน่อยนะครับแอดเขียวเพียงจำนีล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ